กับข้าวเยอะแยะเลยวันนี้
ยิ้มใส่เลยนะ
น้ำพริกกะปิ แกงจืดวุ้นเส้น หมูเน้นๆ มีน้ำพริกปลาทู ผักสด ด้านโน้นเป็นผักบุ้งลวก
มาจากไหน
อันนี้ผักกระโดนไง
แล้วมาจากไหนอะหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ล้างไว้ในกล่องไม่ได้เอาออกมากิน
นี่นะ
แล้วก็มีฉู่ฉี่กุ้ง กินข้าวเลย
ลองท้องก่อน
ลองท้อง
ลองท้องก่อน
ข้าวอร่อยดิ
มากินข้าวกับป้าค่ะ แกงจืดคนละถ้วยละถ้วย